สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสู่รู้ช่วยกดติดตามและช่วยกดกระดิ่งให้กับทางช่องสู่รู้ด้วยนะครับ จับตาอนาคตธรรมนัสพรหมเผ่าแผ่นดินไหวในพลังประชารัฐไม่เพียงแต่ในแต่ละก้าวย่างของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นที่ถูกจับตาเฝ้ามองไม่เพียงแต่ในแต่ละก้าวย่างของนายสุชาติชมกลิ่นนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์เท่านั้นที่ถูกจับตาเฝ้ามองหากเด่นชัดยิ่งกว่าแสงแห่งสปอตไลท์กำลังฉายตามร่างของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยความระทึกเป็นอย่างสูงเนื่องจากในห้วงนับตั้งแต่วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมกระทั่งมาถึงในตอนสายของวันเสาร์ที่ สี่ กันยายนภาพแห่งความขัดแย้งภายในรัฐบาลเด่นชัดขึ้นและดำรงอยู่ระหว่างใคร แน่นอนว่าเป็นภาพแห่งความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐฉากที่สะท้อนให้เห็นว่าได้ค่อยๆขยายวงไปกระทั่งกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารูปธรรมอยู่ที่วาทกรรมอันร้อนแรงจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจำเป็นที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องแสดงบทบาทเป็นบทบาทยืนยันเอกภาพระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้ผลการลงมติไว้วางใจไม่ไว้วางใจจะส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะอยู่รอดปลอดพ้นจากญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนั้นริ้วรอยแห่งความขัดแย้งก็ทำให้เกิดภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากลายเป็นจุดสนใจขึ้นมาเนื่องจากข่าวลือที่ปลิวว่อนในห้วงก่อนถึงวันเสาร์ที่ สี่ กันยายนคือข่าวที่ว่าอาจจะมีการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คำถามก็คือก่อนมีการปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ต้องมีการจัดการภายในพรรคนั่นก็คือต้องปลดออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคปมเงื่อนมิได้อยู่ที่ว่าความต้องการลึกๆของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะดำเนินไปอย่างไรหากแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าภายในพรรคพลังประชารัฐคืออย่างไรด้วยนั่นหมายถึงมีไฟเขียวจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือไม่นั่นหมายถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะมีอำนาจวาสนาและบารมีมากเพียงใดภายในพรรคพลังประชารัฐการอยู่หรือไม่อยู่ในตำแหน่งจึงเป็นเดิมพันสำคัญ